เป็นการรอคอยที่มีความสุขมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ประสบการณ์ 4 วัน 3 คืนที่บ้านแม่คะตวนอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนของบอยกับหวานในการรออะไหล่เพื่อซ่อมรถวิเศษ ที่นี่มีความเป็นอยู่แบบบ้านๆเรียบง่ายไร้การปรุงแต่ง ไม่มีแสงไม่มีเสียงของเมือง มองไปมีทิวเขาอยู่ด้านหน้า เบื้องล่างมีแม่น้ำยวมไหลผ่านเอื่อยๆ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นแบบเรียบง่าย ผู้คนน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส ช่วงเวลาของบอยกับหวานที่บ้านแม่คะตวนเต็มไปด้วยความสุข คนที่นี่ใจดีกับเรามาก บอยได้นำรถวิเศษมาจอดไว้ที่หน้าเพลงพินโฮมสเตย์ที่นี่เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ที่ติดกับแม่น้ำยวม เห็นวิวภูเขาทอดยาวพร้อมไร่ข้าวโพดอยู่เบื้องล่าง คุณลุงเจ้าของน่ารักและใจดีมาก ก่อนกลับเรายังมีโอกาสได้เอาของไปแจกเด็กๆ ในงานวันเด็กของโรงเรียนบ้านแม่คะตวนด้วยค่ะ หากเพื่อนๆมาเที่ยวกลอเซโลอย่าลืมแวะมาสัมผัสความสุขแบบนี้กันที่บ้านแม่คะตวนกันนะคะ